คิกคิกคาบูชิโน่โตโยต้าฮอนด้า น่ารักอ่ะ ใครวะยาใครวะ ไม่รู้จัก คุณชื่ออะไรคะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งลงนะคะท่านี้อ้อยท่องอ้อยท่องเที่ยวเป็นไงบ้างคะอ้อยท่องเที่ยว
ลมในใส
ดีไหมคะอ้อยท่องเที่ยว
เหนื่อยมากเลยครับ <laughs> สนุกมากคุณ
อืมถามว่าอ้อยท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้าง
คุณอ้อยเขาสนุกมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ พูดดี เอาไปยี่สิบพี่ชาย อย่างวะ อีอย่างอ่ะ บอ บอไปเอาใบเดี๋ยว
ตลกดีนะ ว่าจะทำได้จะทำตรงนี้นี่
มัน ส่งส่งให้ดูกูเรื่องให้ดูดูได้ว่ารับยัง โอเค
ที่หวานไปทัวร์
นี่ หยุดเวลาที่
ตกไปไม่เป็นไรหรอกเพราะอะไร
ที่ไหน
ไม่ได้เป็นเหล็ก
อะโคโด <laughs> เราพูดผิดแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดผิดแล้วขอทานขอโทษนะคะ อืม โอเค
ต้องรอต้องรอให้ลุกไปก่อนเราไปนั่ง
คิดคิดซิคิด โอ้ย ขอโทษค่ะ
ท่านี้เท่เลย